สาเหตุที่ผมจะต้องหาไม้ตอนนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนกลางคืน ก็ต้นไม้มันอยู่ไกลครับเดี๋ยวเราตัดแล้วมันมองไม่เห็นครับ
เออทำไมเราไม่หาปลากันวะ
มันได้เลยเหรอ
ถ้าเจอปลานะถ้าดำลงไปเจอปลานะ
จริงอ่ะ
แต่ผมกลัวจะเจอฉลามมากกว่าครับ ผมว่าเราต้องเข้าไปข้างในในเกาะครับอยู่แถวๆตรงนี้คงไม่ได้น้ำดื่มแน่
คุณ ใจคุณอันนั้นด้วยสิ
ๆอะไรเหรอ
อ่ะสลารู้อ่ะ
เดี๋ยวผมหลงป่าอยู่
นั่นสินะ อย่าทำลาย
โอ้
หลงยาว
มันยังหลงป่าอยู่เลย
แล้วผมเจอแมงป่องด้วยคุณเจอกันไหม
อย่าทำลายนี่นะนี่คือบ้านของผม
นะที่บ้านเหรอ
อย่า นี่คือบ้านของผมอย่าทำลายนะเฮ้ยเนื้อผมอะเอาดับไฟทำไมอะ เนื้อผมสุกยัง
ผมจะเอา item ใส่เข้าไปครับ
เนื้อสุกแล้วครับผม
ฮะ
เนื้อผมสุกแล้วครับ
ไหน
ก็เอาใส่ในกองไฟดิเอาใส่ในกองไฟแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อสุก
ใส่ยังไงอ่ะ
ก็หยิบใส่มาตามปกติแหล้วครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ
ได้เอาใส่คลิกเข้าไปแล้วมันดับอ่ะ เอ้า
เอาคุณไม่คนละอันแล้วครับงั้นหัวคนละหัวข้อแล้วครับ
เอส อ๋อเอสนะครับผม
เฮ้ยได้เวลาล่าสัตว์แล้วเว้ยเฮ้ย จังวันอย่างเงี้ยเหมาะกับการล่าครับผม เห็นเต่าไหมเห็นเต่าไหม
อ๋อ
เราไปช่วยกันล่าไหมเต่าอ่ะ เนื้อเต่าอาจจะอร่อยก็ได้
drop item ก่อนครับหนักครับผมหนักครับ
มาเด็กเต่ากันดีกว่า
ไปครับผมไปแทงเต่าดีกว่าครับ ไหนคุณไคเซอร์อยู่ไหน
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ยังหาชื่อคุณไคเซอร์ไม่ขึ้นเลยครับเจอแล้วครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวผมไปแทงครับผมไปแทง
เอาเฮ้ยหักช่วยด้วยหงหักหงหัก
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยหงหักกระดูกหักด้วย
แทงแทงแทง
แทงดีวะ
แทงแทง
จะกลางคืนแล้วเนี่ย
แทง แทงแทงแทงถึกยังไงวะ
เออ
ไคเซอร์คิดผิดหรือยังผิด สู้ผิดคนละมั้งเนี่ย
เออ
หลับไปแล้วครับ
ลาก่อย
เออหลับด้วยครับโอ้มันโหดมากเลยอะเลเวล 4เองนะ
ลาก่อยครับ
เลเวลเยอะกว่ามึงนะเฮ้ย
ลาก่อยครับผู้ชมครับ หอกกูหัก หอกหัก โอเคครับตื่นมาตอนเย็นครับผม
เสาโซน3นี่นะ ทำไมมาอยู่คนละแห่งกันวะ
หายละ เสาสามโอ้ผมเห็นละเห็นใครบางคนครับวิ่งไปวิ่งมา
จะกลางคืนแล้วเนี่ย
อ๋อเจอใครละ มีลิงกิงคองนะครับ
นะเจอใคร
โอ้คุณไคเซอร์ครับผมโยโยโย
โย่ แล้วบ้านเราอยู่ไหน
เออช้างคูอยู่ไหนแล้วครับผม
ชิบหายละต้องเริ่มกันใหม่ใช่ไหมเนี่ยนะ
อ๋อเจอนู่นแล้วครับ คุณเซอร์เห็นนู่นไหม
นู่นไหน
นู่นน่ะ
โคตรไกลอ่ะ
เราต้องเดินขึ้นเหนือครับ เดินขึ้นเหนือกันรัวๆครับ
ผมว่าเราเข้าไปในป่าดีกว่าไหม
แล้วท่านฤาษีถามป่ะ
<laughs> กินขี้
<laughs>
เฮ้ยเข้าไปในป่าเถอะผมว่านะเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าแถวๆนี้มัน ใกล้ชายหาดก็จริงอ่ะแต่แบบ เออ มันยังไงดีอะมัน ไม่ work ละ
ฤาษีฉลามใช่ไหม
เอ้ยเก็บข้าวไว้เฮ้ยเอาเฮ้ย
ครับ งั้นเดินเข้าป่าแล้วกันครับคุณสรารุอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยเก็บของด้วยดิ เก็บอาหารด้วยดิเดี๋ยว
คุณไปไอ้ตรงเขียวๆตะกี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันดับไปแล้วครับไอ้เขียวๆเมื่อกี้มึงอย่ายึดติดกับมันเลยครับมันดับตั้งนานแล้วครับ
เอา ดับเป็นชาติกว่าแล้วครับ
ดับเมื่อชาติที่แล้วแล้วครับ
เฮ้ยเจอเรือเสาคอยาว
นะ
เดี๋ยวเราไปหาน้ำดื่มข้างในดีกว่าแบบข้างในอ่ะ
ใช่ครับ
งั้นไม่มีน้ำดื่มตายห่านะครับ
จะไม่มีน้ำ ไม่ใช่น้ำหาจากได้จากผลไม้ด้วยครับคุณไปหาผลไม้กินยังได้เลยครับ
ก็มันได้น้อยอ่ะ ไม่พออ่ะ
คุณเธอตามผมมาแล้วกันนะครับ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
จะได้ไม่หลงกันครับ
รู้สึกว่าเราจะ survivor กันมันมาก <laughs> ตายแล้วตายอีกนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นน้องขวัญนี่แบบอาจจะทำบ้านเสร็จไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับแต่ผม Survivor ครับ
ครับผม
เพราะอะไรผมเอง
เราเล่นแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยครับไม่มีใครสอนด้วยครับ
ไม่รู้เรื่องครับไม่ได้มีไกด์หนุ่มๆอย่างน้องขวัญนี่ ครับ
เออ
แต่พอผมดูน้องขวัญได้แวบเดียวนะครับผมเพราะว่ากลัวโดน spoil ครับเล่นเล่นเองดีกว่าครับ
ใช่ครับ
เล่นเองสนุก
โดนส้มปล่อยนะครับ
โอ้โห
โอ้ยสัตว์อันนี้
นะครับอยู่ไหนครับ
แบบกินพืชไม่เป็นไร
ครับค่อยๆไปครับ
มันจะมีน้ำและอาหารอุ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยเย็ดเคผมเจอ
โอ้ โดน ทีเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ทีเล็กดิ raptor เอือก
แรปเตอร์อีกแล้วเหรอ
เอือกเอือกลาก่อยครับ
วิ่งก่อนนะครับ ตายกันรัวๆเลยครับตอนนี้
ทำไมลาบ่อยจังเลยครับ
ผมก็โดนอีกแล้วโอ้โหโดนตุ๋ยอีกแล้วครับ อ้าว แรปเตอร์ ดับกันรัวๆครับ กูเกิดได้แป๊บเดียวกูก็ดับอีกแล้ว
หรือว่าเราจะพอกันแค่นี้
เอ้ยผมเจอแล้วผมเจอคนหนึ่งแล้ว
วัด
ใครเนี่ย โอ้ตาย
เจอศพใช่ไหม
ผมเกิดใกล้ๆเกาะเมื่อกี้ครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าเหยียบกับเต่าครับผม
เต่าวิวสี่
<laughs> เราอย่าเหยียบกับเต่าครับ
พากันตายห่าหมด
จังหวะนี้ผมว่าผมขอเก็บพืชอาหารส่วนตัวไว้ก่อน เราไม่มีจุดนั้นพบอีกแล้วใช่ไหมตอนนี้
เอาเลย แล้วกันครับ ผมเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าเอ้ยคุณไคเซอร์ครับทำไมผมเจอแต่คุณครับผม
เฮ้ยผมเจอไซเบอร์ฮะ ไม่รู้ครับแต่ที่เนี่ยผมไปแล้วครับ
ตามผมมาครับผม
monster เอือก
โอ้ยอย่าโอ้ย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 
มอนสเตอร์
มองไม่เห็นนะไอ้มึงไฟมึงอยากไฟเหรอ ไอ้ผมก็อยากไฟเหมือนกันนะ มันตายแล้วครับผมนี่ <laughs> ที่ว่าฉันกลัวนายเหรอ ฉันอัพแอทแทกมาเยอะ ฉันไปสู้กับไททันมาแล้วหลายตัว
แต่ทั้งตัวแอบเนียนเอาไซเบอร์ไปไหนแล้ววะ
นามว่าเอเลนเยสเกอร์
โอ้ผมเจอละผมเจอพวกคุณละ
ฮะ
ไซเบอร์ไปไหนวะ
เฮ้ยผมเจอแล้วครับ
เอาเจอกันเองผมไม่เจออะอยู่ไหนอะเอาเอ้ย
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงไอโดนดึงที่มันไม่อยู่ในปาร์ตี้นี่ไง
เชื่อ เจอแล้วครับโอเค
<laughs> มันไม่ยอมอยู่ในปาร์ตี้เว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าทำให้เราไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เดียวกันวะ
ทำไมมึงไม่เข้าปาร์ตี้วะ เออ
มันกดรับไม่ได้อ่ะ
ถ้าอยู่ในปาร์ตี้มายังนปายเยอร์คือสวยเซ็กซี่ไอ้ยังอปายเยอร์ไม่ใช่เหรอ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไซเบอร์กดเมาส์ชี้ขึ้นข้างบนค้างไว้ไม่ต้องทำอะไรอีกคนนึงเมาส์ชี้ด้านขวาค้างไว้ไม่ต้องทำอะไรครับจบ
คลิก ด้านขวา
อ่ะไซเบอร์ใช่ไหมคนไหนเนี่ยไซเบอร์เนี่ย
เออนั่นแหละได้ละจบ
ได้แล้วหัวเขียวแล้วเห็นไหม
เอออ้าวเฮ้ย
รู้ว่ามันมาอีกแล้ว
ช่วยด้วย
มันมาอีกแล้วครับผมมายังอไปเยอร์นะครับผมโอ้โห รู้มันไอ้ยา
ไอ้ยาเลเวล17เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตัวเองโดนพวกเดียวกัน
เฮ้ยอย่าฟันกันเองเฮ้ย มันตายแล้วเว้ย
ปัญหาคือผมบาดเจ็บสาหัสอีกแล้วครับ เออ ไม่กูไม่พักบ้างเลยเหรอ
ไม่ให้กูได้พักกันเลยนะครับผม
โอ้ไอ้นี่เลเวล27แล้วเนี่ยอืม
เวลหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไม่ทำอะไรมันเลยเวลหนึ่งเนี่ย
ทำหอกเถอะผมว่าเราทำหอกเป็นอย่างแรกเถอะ
ไอ
มึงไปเรียนวิธีทำหอกมาเลยนะทุกคนเลยนะ
อย่า ระวังนะไอ้เต่าไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเลเวล17เนี่ยเราฆ่าได้นะไอ้เต่าเวล4ทำไมมันลุมเราล่ะ1 ลุม 2มึงรู้จักไหมเต่าเวล4เนี่ย มัน1 ลุม 2ว่ะ ก็ตายแน่เลย
ไม่
มันอาจจะไม่ใช่เต่าก็ได้
เรื่องนี้สอนให้อ้าวกระดูกกูหักอีกแล้ว
เต่าเวล4อ่ะไม่หัวชิบหาย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายุ่งกับเต่าครับ
เออเออ
โอ้ย
เลยครับ
โอ้ยกระดูกผมหักกำลังจะเป็นลมครับ
โอ้เหมือนกันครับ โอเคครับผมได้นี่มาแล้วครับ
โอ้ยหักอีกแล้วทำไมมันหักไปยังวะ
เอ้ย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 
อ๋อเลือดต่ำกว่า30 จะเป็นกระดูกหักนี่เอง
ครับครับ ฮะ
อ๋อ
อ๋อ ผมว่าการวูดนะครับผมซึ่งผมจะต้อง ครับขวานก่อนครับผมขวานใช้วูดเหมือนกันครับ
ครับหกกันเถอะผมว่านะ
โอเค ชกไปชกต้นไม้ไปหาอะไรกินกันก่อนครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะนี้ต้องการวูดครับ
ต้องการวูดหมดเลยครับ
ได้แต่
ผมว่า
เปลือกไม้ครับ
ปาร์ตี้ไว้อย่างเงี้ยดีครับ
ใครมีวูดบ้าง
วูดเหรอครับ
วูด I need wood
วูด ผมไม่อยากชกต้นไม้เลยครับ
ครับเลือดมันลดครับผม
เลือดผมแทบไม่เหลือแล้วครับ
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้โห ต้องปรับภาพแล้วล่ะ
โอ้
ต้องปรับแล้วล่ะ
ต้องปรับแล้วล่ะ
ผมว่าผมก็ต้องปรับต่ำสุดเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมปรับมีเดียมนะฮะ ต่ำสุดเลยแล้วกัน
ให้หมดครับ บอกว่าเลือดจะรีเจนขึ้นนะครับผม
โอเคดีขึ้นมานิดนึง
กินแบบมั่วๆครับ
เออได้ไม้แล้วเว้ย
<laughs> ยอมเอามือชกใช่ไหม
เออ
เออ
ทำไง
นะครับขวานต้องใช้ ผมต้องมือทุบอีกนะครับผม
อ่ะผมมีวูดอยู่2 อันเนี่ยเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคผมได้ pickaxe ละ มา ขุดก่อนขุดแร่ก่อน ถ้ามี flintstone ก็ทำขวานไม่ได้ ได้ละ flintstone หนึ่งอันนะครับ
ครับครับครับให้หมดครับ
ต้องมาเริ่มกันใหม่อีกกี่รอบครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ Survivor ดี
จนกว่าจะหมดไอจนกว่าจะไม่มี อะไรทำใช่ไหม ต้องการ wood อีกหนึ่งอัน
ผมทำขวานได้แล้วครับ
อ่ะ
สับสับ
อ๋อใช้ pickaxe สับไม้แทนก็ได้นี่หว่า
ทำไมหน้าจอมันขาวจังเลยวะ
หมอกลงครับหมอกลง
หมอกลง
โอ้โห
ระบบหมอกลงครับ เห็นต้นยาวๆนี่มันเฉาะได้ไหม ได้ครับ
แล้วแถวนี้ไม่มีหินเลยนะ ใครเจอหินบ้าง
เนี่ยหินที่เป็นก้อนๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเยอะแยะไม่สับวะ
เออเจอละ
เออ ตามที่เขาว่านะครับผมทำไมมึงไม่สับวะ เอาสับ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 
โอเค
จังหวะนี้ผม
เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ผมเจอศพตัวเองด้วยอะ ลากศพตัวเองดิ
เฮ้ยผมเจอ monster มันวิ่งมาแล้ว
เราก็ต้องทำการวิ่งหนีครับ หอกหอกหอก
ขา flintstone สองอันเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมคาบหอกแป๊บหนึ่งครับ
หอกสำคัญมากครับต้อง craft ไว้เยอะๆเลยแหละเดี๋ยวหัก
เอ้ผมอัพแล้วครับ
หอกหักมายุ่งอย่างเมื่อกี้ครับ
โอ้ไอตัวนี้ใช่ไหม
เอาเฮ้ย ใครมา
เอ็ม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 ตายแล้วครับผม
ใครตายครับ
ตายแล้ว
<laughs> ใครตายครับ
โอ้โหมาอีกแล้วครับ ทิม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 
เดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ทิม
อ้าว
โอ้ตายครับ
ตาย
ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
โอ้โห
เกิด
Survivor จริงๆนะครับเกมนี้
ตายอีกแล้วครับ
โอ้โหไหนๆก็ตายแล้วผมขอของทั้งหมดเลยนะ
ผมเกิดอยู่นี่เองครับใกล้ๆกันครับ
เอาเลยรู้ไปแล้ว <laughs> โทษที มีอะไรบ้างนะ
เยอะครับ
เยอะใช่ไหม
เอ๊ะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอหรือว่าไกลกันเอาฝนตกแล้วครับ
ผมเก็บไปแล้วอ่ะอันนี้ เฮ้ย
นะอยู่ไหนครับ
ไซเบอร์อยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เจอใครเลยครับ
เอาชิบหายแล้วครับ
แป๊บเดียวก็ตายแป๊บเดียวก็ตายนะครับผม ใจเย็นใจเย็นของแบบนี้มันช่วยกันได้ครับ
ระวังหลงป่านะครับผมไปหลงมาแล้วรอบนึง
ผมว่าทำบ้านดีกว่าครับ ทำบ้านให้สำเร็จดีกว่าครับ ระวังหลงป่ามึงก็แหละหลงเองเฮีย
อ๋อเลย
คนอื่นเขาแค่ไม่หลงกันไอ้เหี้ยเข้าไปในป่า ดีที่ไม่เจอฤาษีเฮีย
ฤาษีเจอฤาษีไหม โอ้ยหนาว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  ฝนตกอ่ะทำไงดี
หาฤาษีให้เจอก่อนเลย
ไซเบอร์ไซเบอร์อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เป็นไงล่ะได้ไปตามล่าหาฤาษีไหมล่ะ
<laughs>
บอกเตือนแล้วนะเนี่ยเตือนละ
มึงเกิดภูมิประเทศเป็นยังไงอ่ะ ผมจะบอกให้ละ
อ่ะคล้ายๆเมื่อกี้คล้ายๆเมื่อกี้ เดี๋ยวผมตามหาแล้วกันครับตามหาทุกคนแล้วกันครับ
เอาดูนี่เป็นเกณฑ์แล้วกันไออะไรนะบ้านที่เป็นเกาะบ้านหลังใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ฮะ
ไอเสาใหญ่ๆที่มีแสงอ่ะ
เสาใหญ่ๆที่มีแสง
อยู่ซ้ายทางซ้ายหรือทางขวามือ
จะเอาเสาแสงหรือว่าเสา
เสาที่เป็นบ้านหลังใหญ่อ่ะ
โอเคเสาหินที่เป็นบ้านใหญ่ใช่ไหม
เออ
โอ้เสานั้นเลยใช่ไหมไอ้นี่รับประกันได้มันไม่ดับแน่ใช่ไหม
ครับเอามันอยู่ซ้ายมือหรือขวามือจะได้ดูถูกจะได้ดูว่าแกมาผิดทิศหรือเปล่ามันต้องอยู่ซ้ายมือนะ
โอ้ เสานั้นจะอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ซ้ายมือถ้าหันหน้าออกจากไปทางทะเลอ่ะเสาต้องอยู่ซ้ายมือ
ใช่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  ใช่มันอยู่ซ้ายมือผมครับ
ครับอยู่ใกล้หรือไกล
เจอจระเข้ด้วยครับผม โอ้โหไอ้เข้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เข้ไอ้เข้ไอ้เข้ไม่อย่านะหลับไปหลับไปหลับไป
ถ้าคุณมองตรงไปฝั่งตรงข้ามจะมีเกาะอยู่
แล้วมันอยู่
มีไหม
อืม
ก็เหมือนจะหนาวนะครับทำยังไงถึงหายหนาวเหรอ
โห เสื้อครับ
ใส่เสื้อครับ
อ๋อ
แคมไฟก็ได้ เล่นในความมั่วอย่างแรงครับผมตอนนี้ อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงพี่เล่นในมั่วอย่างแรง
เจ็บยัง ไม่เจอใครเลย
ปรับโลก็แบบไอ้ไม่เห็นที่อะไรอีกโอ้
ต้องสับครับ
มีเดียมแล้วกัน
เฮ้ยนี่มันบ้านใครอ่ะ
ฮะ
มีคนทำบ้านไม่ด้วยเหรอ
มันไม่มีหรอก
มีครับ
อาจจะเป็นบ้านของฤาษีก็ได้นะครับ
อ๋อ
มีสีทำวะ
ก้อนหินกูตาบอดเองเป็นก้อนหินนะโอ้โหฤาษีไอ้เหี้ย
<laughs> มีชายคนหนึ่งเข้าไปในป่าไงไม่เคยได้ยินนะ
โอ้ raptor
ลาก่อยนะครับ
ลากปล่อยโลกนี้
ลาก่อยนะครับ
กูดับเลย
อ่ะ มาผิงไฟกันครับตอนนี้ผมจุดไฟแล้ว
อ๋อผมเกิดมาก็ตายอีกนะผมโดน raptor ลุม เกิดมาโลกนี้ได้ 2-3 วิ
เอสเซ
เอาเกิดมาใหม่ ผมเจอลำแสงด้วยครับ คือลำแสงอะไร อยู่ใต้น้ำด้วยครับ
ใช่ครับ เฮ้ย เจอนกอีมู นกอีมูชึก
ผมอยากตายครับชกแม่งเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ชึก ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ
โอ้โหตัวสีไม่เหมือนกันซะด้วยครับตัวนึงเป็นตัวไชนี่ใช่ไหม
ครับ
อะไรเป็นสัตว์กินพืชโอ้โดนปลาฉลามกัดตาย
ลาก่อยอีกแล้วครับ
มีการโหลดอน
ชื่อคุณเหมือนโปเกมอนเลยครับเมกาโลดอน
เกิดว่า
จังหวะนี้ครับเจออาหารอะไรแดกให้หมดครับผม
ที่เดิมมาฮะ นี่ไอเต่านี่ชื่ออะไรที่มันถึกๆเนี่ย
เตาแหลกใช่ไหม
หรือจะไฟเต่า หรือจะไฟ หรือจะไฟ หรือสี เออ
ฤาษีถามว่า
ก็เสาโซน3ทำไมไม่เจอกันวะ
เป็นไงล่ะ
ฮะ
รู้สึกถึงพลังฤาษีหรือยัง
เดี๋ยวก่อนกูกำลังตามหาฤาษี
เออ
ทำไมกูเกิดที่เดิมอีกแล้ววะ
เออ ฤาษีถามว่า
กูหาฤาษีแป๊บ
อย่าคิดว่าป่าเกมนี้มันง่ายๆ
โอ้ ฤาษี ฤาษีอยู่ไหน
บอกละ
จังหวะนี้ผมอยากได้เนื้อครับแต่ผมไม่กล้าผม กลัวจะไม่กล้าฆ่า monster แล้วเนี่ย <laughs> ขี้ขึ้นสมองเลย
ผมมีอยู่ 3อันอะ
สู้เต่าไม่ไหวครับ
ตอนนี้ผมอยากจะเจอฤาษีมากเลยครับ
โยนของยังไงเหรอ
drop item ครับผม
ตอบ ไอ
เฮ้ยผมเจอน้ำในป่าด้วยครับ แม่น้ำในป่าครับ แบบนี้ก็ชิวดิ
จริงอะ
เนี่ยเนื้อ
เนี่ยก็โยนใส่ไฟเลยครับ
ฮะ
เฮ้ยอะไรตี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 
โอเค
อะไรตี
ได้เนื้อ
อะไรตีอ้าดับ
ลาก่อยครับ อ้าวเฮ้ยจุด
ไฟดับ
โทษทีกด E ค้างไว้ดีไม่ใช่กด E เฉยๆ ผมลืมครับ
มันทำไมเกิดที่เดียวกันไม่ได้วะ
เอาเนื้อปิ้งอยู่นะรอสักแป๊บแล้วค่อยมาดูเดี๋ยวเนื้อไม่เป็นตอตะโก
อ๋อมันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
โอ้
สักแป๊บหนึ่งครับ
กูกำลัง กูยังไม่ได้เกิดเลย
เป็นไงล่ะยิ่งตอนกลางคืนละเอาอืม
ตายรัวๆครับไอ้ขั้นแรกคุณต้อง ได้เนื้อมาแล้วหนึ่งชิ้นเด็กก่อนแล้วกันหิว มีอยู่3ชิ้นใช่ไหมแบ่งคนละชิ้นแล้วกันเนาะ
เออเออเออฤาษีฤาษี โอ้โหครับ
สนุกไหมเซเวอร์ ตายรัวๆเลยฮะ
ครับมากครับ ทำไมผมไม่เจอทุกคนเลยวะ
ผมก็อยู่ที่ชายหาดเหมือนเดิมนะจุดไฟแล้วด้วย
มีไฟละตอนกลางคืนเดี๋ยวก็เจอละเออ
อย่า
โอ้เจอไฟแล้วครับผม
น่ะ
แต่เป็นไฟอันเดิมของผมนะครับ
ครับ
เอ้าโอ้อาวุธพัง
โอ้ไฟสมัยโกลกครับผมยังอยู่ตรงนี้ครับ
ยังไม่ดับใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
มีไม้ตรงนี้ครับ ผมขอไม้ก่อนแล้วกันนะครับผม
Spark powder รถ extraction อะไรวะเนี่ย
ไม้อยู่ไหน
mortar
มันแบ่งของได้ไหมเนี่ย มันต้องแบ่งของไปสักหน่อยครับ ไม่แบ่งไม่ได้เลย
อือหือ
เอ๊ะจุดก็จุดให้หมดครับ รู้สึกว่าผมวางไม้ไว้ตรงนี้อีกด้วยนะ น่าอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ผมเจอที่นอนของคุณไคเซอร์ด้วยครับ คืออะไรครับ
ผมยังเลือกไม่ถูกครับว่าจะทำอะไรดี ทำหมวกก่อนแล้วกัน
นะ ผมเลือกไม่ถูกใช่ไหมครับผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มยังไงดีด้วยครับ
ที่เนี่ยผมอยู่ไกลจากไฟไม่ได้ครับกลัวตายฮะ
โอเคครับผมบอกว่า <laughs> ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมหาฤาษีเจอยังไงก็ไม่รู้ครับ
ไหนว่าฤาษีมึงอะ
<laughs>
มันถามว่าอะไรไหม
นะ
<laughs> มันถามอะไรแกไหม
แล้วถามว่ามาในป่าทำไม ฤาษีครับแล้วมันก็ถามว่าใครกินขี้กู
แน่ใจนะว่าเจอละ
ไม่งั้นมันไม่หาไปแล้วแค่กินขี้กูไว้ แต่ไม่ต้องเจอแน่มันคือฤาษี
เอาเวนไฟดับ
ไปดับไฟเขาทำไม
ใครแก่ไม่พอจะไม่รู้จักมุกฤาษีที่เล่นกันเมื่อ ชาติปางก่อนนะผม เอาเล่นกันเยอะมากครับสำหรับมุกฤาษีเนี่ย
นี่ดู นี่ไอเลเวลหนึ่งไอคนเลเวลหนึ่งมึงดู
มันยังเรียกว่าหนึ่งอยู่เหรอ
<laughs> มัน
เอาเวน
ไอคนเลเวลหนึ่งมึงดูผมใส่หมวกแล้วเว้ย
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเลเวลหนึ่งครับ
โอ้โหมีหมวกด้วยอ่ะ
เท่ไหมเท่ไหม
มีหมวกด้วยอ่ะโอ้
โอ้โหหาไฟเบอร์มาให้ผมดิเดี๋ยวผมทำให้ ไม่ก็โยนไฟเบอร์มาเดี๋ยวผมทำให้40 อัน
เดี๋ยว ผมคลิกไปโดนไอ้ตรงพิมพ์ข้อความแล้วล่ะ
นะ กด backspace รัวๆกดลบรัวๆเดี๋ยวมันก็
ไฟเบอร์ เอากี่อันไฟเบอร์
ไฟเบอร์หรือ sniper
เอามา10อัน
อ่ะ drop ไปละ
ดอกหมดเลยใช่ไหมเยี่ยมมากครับ ครับเลย เอาหมวกใช่ไหมจัดให้
ไอลำแสงนี่จะไม่มี monster เกิดใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ครับไปอยู่ใกล้ๆลำแสงดีกว่าครับ
อ่ะเอาหมวกไป แล้วก็ใส่หมวกอีกอันหนึ่งทับ
ฝากด้วยครับ สวัสดีลำแสงเพื่อนยาก
รู้สึกว่าจะหนาวครับ
โอ้โหมีหมวกใส่แล้วล่ะ เยี่ยม ภูเก็ต
โอเคมึงได้หมวกใส่ใช่ไหม กูเริ่มใหม่ก็ได้กูเอาหมวกอันแรกอ่ะอิจฉา นี่
Level is up available asset inventory to apply it
ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมมันยังเลเวลหนึ่งอยู่ครับ
มันไม่อัพครับ
นะมันไม่ทำไมอ่ะทำไมมันไม่อัพอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่กดอัพไอ้
กำลังอัพกำลังอัพ
stat ไง
อ๋อไม่ยอมอัพ stat
ครับ
คือเลเวลมันอัพแล้วแต่มันไม่ยอมอัพ stat ครับ
ครับ ก็เลเวลก็ค้างครับตามนั้นครับ
ใช่ครับเป็นอย่างนี้
ไม่เคยดูเรื่องไอ้ที่ลงดันเลยเห็นไหมเลี้ยวหนึ่งโคตรเก่งเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
ไอ้ dungeon อัจยาลไนกะอะไรใช่ไหม
โอ้ไม่มีอะไรก็
อ๋อเหรอ
ไม่มี
อืม
แปด
ว่าจะสร้างบ้านซะหน่อย
การพบรักใน dungeon มันต้องยาลไนกะใช่ไหม
ไม่มีครับ
ต้องมี wood อีก4อันไฟเบอร์อีก10ทำพื้นบ้านแบบ ไฟเบอร์ ปัญหาคือไฟเบอร์หายากมากครับ มีวิธีหาง่ายๆไหม ใกล้สว่างหรือยัง
ไม่เลยคือต้องกินอาหารก่อนครับช่วงนี้
เดี๋ยวเราต้องเมื่อกี้ถ้าผมไม่ห้าวไปตีไอ้เต่านั่นก็คง
เออก็คงบัดนี้ตอนนี้บ้านนี่รุ่งเรืองเลยครับ
<laughs> ก็อยากกินเนื้อเขาอยากกินหลากหลาย
เออ นี่อันนี้จริงเรื่องจริงนะ
<laughs> เขาอยากกินหลากหลายอ่ะเข้าใจป่ะ
ได้ฟินมาแล้วครับ พบไฟครับผม ห้าวห้าว
ผมต้องการไอ้นี้เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆ
level up แล้วครับผม level up แล้วครับ ผมขอ up
อุ้ย เคไทรเซราทอป ใช่ไงวะ
นี่อะไรครับ
เนี่ยผมลากศพคุณไซเบอร์มาเลยนะ
เพื่อ forever แล้วนี่อะไรเนี่ยหนังสติ๊ก
เดี๋ยว
แล้วมีกล่องด้วยครับมีกล่องของด้วยอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้โหเจอฤาษีใช่ไหม
เออ
ฤาษีถามว่าไงบ้าง
ฮะใครกินขี้กู
ยังไม่เลิกนะครับมุกนี้ ไฟเบอร์10 อัน
หา wood มาครับ โอเค
มีวิธีทำไฟเบอร์วิธีอื่นไหมวะเนี่ย ต้องการแส้ถาวันด่วนเลย
โอ้ไอเปลือกไม้ถ้าเอาไอ pickaxe เฉาะมันจะได้เปลือกไม้เฮ้ย
ครับเข้าใจครับแต่ผมอยากได้ไออย่างอื่นนะครับ ไฟเบอร์ครับ
ผมเองไซเบอร์ครับ
มึงไฟเบอร์เข้าใจครับต้องการไฟเบอร์ฮะ
คุณไซบวยไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่ใช่ไซบวยครับ
อ๋อครับก็เออครับ
หัวคือด้วยฮะ
แดกแดกแดก
โอเคครับครับครับผม
โอเคได้ใส่ไฟเบอร์เยอะแยะละ นั่นไง
โอเคได้ axe มาแล้วครับผม
เยี่ยมมาก
axe ครับอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยฮะ ต่อไปครับผม spear ครับผม spear ต้องใช้ flint
โอ้น้ำหนักจะเต็มครับผมตอนนี้
กับ wood
สงสัยต้องลงไปทะเลไปล่าปลามาเด็กซะบ้างแล้วครับ
ไม่ได้วะ ไปช็อตแล้วไม่ได้ wood วะ ไม่ได้ด้วยครับ
กินอาหารก่อนครับ
ทำไมช็อตต้นไม้แล้วไม่ได้ wood ครับ
ฮะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ครับ
อ้าวรู้แล้ว
เอาหลุดครับ
หลุดครับ
เอา
เฮ้ยเด็กมัน re เซิร์ฟเราหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ครับขอดู เอา
โอ้คัดก่อนนะครับผม
ครับเราค้างไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน